โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมชียีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหน้าบ้านต่อปลาครับต่อปลาทำอะไรอยู่ไม่รู้เห็นปะ นั่งใส่รองเท้าอยู่นะครับตัวเนี้ยจะมาทำ vlog หลังรายอซึ่งไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์ในวันรายอเลยเนาะช่วงนี้เนี่ยแบบว่าทำงานก็เลยแบบไม่มีเวลาที่จะสื่อทำในสิ่งที่ชอบอ่ะมันก็เลยแบบขาดตอนไปอ่ะคือตอนเนี้ยผมจะมาทำคลิปหลังรายอเนาะมาดู vlog สั้นๆนะทำอะไรจะไปไหนบ้างไปดูในคลิปกัน let's go ธัญญาปาครับแนะนำตัวหน่อย เนี่ย
เย้เย้เย้
ตอนนี้ผมก็มาถึงบิ๊กซีแล้วเนาะเป็นไงบ้างครับวันนี้
ใช้ชีวิตแบบคนรวย
ใช่คนรวยสุดจัดไปด้วยเลยไปติรายอยู่หลังรายอจะเห็นคนเยอะนะแต่วันนี้แบบคนน้อยมากเพื่อนๆสังเกตได้ว่าที่นั่งอ่ะจะเหลืออยู่นะที่นั่งยังเหลืออยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆของเรามาแล้วนะเราสั่งชุดร้อยสี่เก้าป่ะ เจ๊เจ๊
เฮ้ย นะ โอ้ ไม่อร่อย
อยากจะบอกว่าเราทำงานตรงเนี้ยประมาณหนึ่งสัปดาห์วันเนี้ยเป็นวันเลิกงานวันแรกโอกาสเนี่ยมากินดูนะก็อร่อยนะเดี๋ยวเรากินอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวมาดูกันนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบแปดนาทีนะเพื่อนๆมีฮาลาลไหม เค เอฟ ซี บางคนก็บอกว่ากินไก่ไม่เชือดไอเย่นี่ดอกมาแหละ
กินแล้ว
อะดะละ
ไก่เคี่ยวครับไก่
เชือดยังไงครับ
เอามีดก่อน
แค่
กี่บาท
มาทำรายการแล้ว
คือข้าวเอ๊ะเอ๊ะเนาะ
ระบบกำลังทำรายการ กรุณารอสักครู่ค่ะ
เป็นวันเรื่อยๆชิวๆใช่ไหมท่านปา
ใช่ครับแม่ค้าขายไอติมน่ารักครับ
แม่ค้าขายไอติม นี่เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่ร้านคาเฟ่ในเมืองปัตตานีกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่าเราจะไปคาเฟ่ไหนกัน วันนี้รวยว่ะ มันดูเมนูแบบ เอ็ม เค เนาะ มาดูแต่ละมือกัน หมูกรอบซอส เอ็ก โอ เฮ้ยหมูกรอบกูไม่แตะ หมูกูไม่แตะ โอ้โหหมูหมู เป็ดปักกิ่ง สี่เก้าเก้าป่ะ ไอ้เหี้ย เป็ดปักกิ่งนะ จานใหญ่เลยสี่เก้าเก้าบาท กูกินข้าวได้ประมาณสองสัปดาห์ <laughs> ขนมจีบคือสามก้อนนะหกสิบเก้าบาทบ้านผมสามก้อนก็สิบห้าบาทนะก้อนละห้าบาท แพงจัดไปไปดูร้านคาเฟ่กัน ไป มีแต่เมนูหมูไปกันเถอะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ถึงหน้าร้านคาเฟ่ที่ผมจะมากินแล้วนะ ชื่อร้านว่าร้านโอนิกครับผมอยู่ที่ไหนอนอรูนะเพื่อนๆ ก็มากินกันได้นะนี่ ชื่อว่าร้านโอนิกนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสั่งแล้วก็ไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันนะว่ามันชิลขนาดไหน แล้วก็มันสามารถถ่ายรูปสวยๆได้นะข้างในอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันเลยไป let's go ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านออนิกนะเพื่อนๆนี่ร้านคาเฟ่นะแต่ว่าเราสั่งมาร้านคาเฟ่สั่งนมสดอัปเปอร์นี่ ร้านเขาเนี่ยก็จะแบบออกแนวแบบโทน dark นะแบบมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะสายถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะมีแบบกระจกให้ให้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยน้ำก็ก็โอเคอยู่ผ่านช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เออไม่มีคนนะมาแบบกาแฟมาทำงานอ่านหนังสือได้นะร้านเนี้ยผ่อนคลายมากนมสดละ เคยู signature ร้านนี้คืออะไรคนที่มาแล้วแบบ
เจอ ที่ต้องสั่ง
ต้องสั่งเลย
กาแฟส้ม
กาแฟส้ม
แนะนำออกกาแฟจะออกสดชื่นสดชื่นหน่อยๆเหมาะกับอากาศร้อน
อ๋อ โอเค คนที่ชอบน้ำส้มนะก็เออมามาลองได้นะเพื่อนๆกาแฟส้มแล้วก็
ๆเลมอน
เลมอนก็จะแบบแบบเปรี้ยวๆเนาะ
ใช่
โอเค
อะไร
ร้านนี้ก็จะมีแบบสองชั้นนะเพื่อนๆชั้นหนึ่งมีแอร์แล้วก็ชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะมีสองชั้นนะก็มาถ้ามาก็มานั่งข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้ตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบข้างหน้าร้านโอนิกนะไม่ได้จ่ายให้มารีวิวนะแต่ผมแค่แบบมาผ่อนคลายอะไรเงี้ยหลังเลิกงานแบบช่วงลายอผมแทบไม่ได้เที่ยวเลยนะแต่ว่าหลังจากลายอประมาณหนึ่งสัปดาห์มีเวลาที่จะทำอะไรนู่นนี่นั่นผมก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยมาเที่ยวมาพามาชมสถานที่ต่างๆในปัตตานีนะว่าเฮ้ยร้านคาเฟ่ไหนดีเหมาะกับสายชิลเหมาะกับเออร้านนี้เขาก็บอกว่ากาแฟ signature หรือว่าเป็นที่เออขึ้นชื่อของร้านเนี่ยก็จะเป็นกาแฟส้มนะ
กาแฟส้ม
บรรยากาศร้านเขาก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆด้านในอ่ะมีแอร์แต่ว่าว่าข้างนอกเนี่ยก็สามารถเออมานั่งชิลๆกับเพื่อนอะไรแบบนี้ได้ครับผมเป็นอีกร้านหนึ่งแนะนำให้มานะเขาไม่ได้จ่ายนะแต่ว่าผมบอกเองว่ามันเป็นร้านที่แบบชิลอ่ะสามารถมานั่งชิลๆได้เนาะบรรยากาศหน้าร้านก็จะประมาณนี้นะใช่ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างฮะร้านนี้ ขอสามคำหน่อยดิ
อร่อยถูกใจ
อร่อยถูกใจสี่คำแล้วนะ
อร่อยจัง
นี้ก็จะเป็นบ้านสีขาวนะเพื่อนๆก็ตรงข้ามกับบ้านโอนิกเลยนี่ข้างหลังผมนะส่วนใหญ่วัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะเพื่อนจะเป็นบ้านสีขาวนะถ่ายรูปสวยมากเลยจะเป็นแบบโทนขาวอะไรเงี้ยแต่งตัวแบบสีดำแต่งตัวฮาริรายอแฟชั่นมาถ่ายรูปกับบ้านหลังนี้คือแบบ best เลยทุกคนแต่ละหมาดก่อนนะไปมาเยรู้ปะตรงข้าม Snap Cafe นะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็จะเป็น Snap Cafe ครับผมก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะมาละหมาดมัสยิดปากีก่อนนะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นด้านในมัสยิดปากีนะเพื่อนๆก็แบบมาละหมาดซุฮรีก่อนนะเวลาบ่ายสองนะตอนนี้คือแบบละหมาดสายมากเลยอย่าทำตามนะเพื่อนๆเพื่อนๆครับตรงเนี้ยจะเป็นหาดบางตะวานะข้างหลังผมเป็นหาดทะเลบางตะวานะเพื่อนๆบึงแบบโอ้โหอากาศดีมากนะเพื่อนๆแบบธรรมชาติมากเลยเนาะดูเวลาเวลาสี่โมงเย็นนะเพื่อนๆจะพาทุกคนมาดูนะว่าเออตรงเนี้ยจะเป็นหนองจิกนะอำเภอหนองจิกคือว่าหาดบางตะวานะตรงนี้ทะเลค่อนข้างที่จะสกปรกไม่สามารถเล่นน้ำได้ครับเดี๋ยวเราพาคนไปดูบางตะวา Adventure เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
วัน ที่ฟ้าม
นี่คือการผจญภัยเพื่อืนๆ
ดมน ฝนกระหน่ำแล้วจากไป คืนที่หมุนเวียนผ่าน แม้จะลำบากยากเย็นแค่ไหน ไกล แต่หัวใจไม่ห่าง ภาพในวันวานยังคงประทับใจ เรา อยู่ข้างกันตลอด แม้ระ
โอเค ไอ้กอกได้ป้าโอ้ฮักก้อยโอ้
ใช่
ฟังนะยอดมากเพื่อนๆอากาศดีมากเลยนะตอนเย็น <laughs> ถึงแล้วนะเพื่อนๆบางตาวา Adventure คือแบบผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยอากาศดีมากเลยอะช่วงเวลาโมงเย็นนะเนี่ยเขาจะมีแบบบริการหลากหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นล่องคายักขึ้นรถ เอ ที วี แล้วก็ปั่นแพถีบอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆมีแม่น้ำสวยๆอะไรอย่างงี้นะอากาศดีมากช่วงเย็นตรงนี้นะเพื่อนๆก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งคนปัตตานีเนี่ยควรที่จะมาเที่ยวนะตรงนี้อาจจะเป็นสถานที่ที่แบบแนว adventure ผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะมีแบบหลากหลายชนิดให้เล่นนะในเวลาไปสามห้าสิบนะสิบนาทีจะเข้าสี่โมงละก็เดี๋ยวเราจะไปละหมาดอัสรีกันเนาะคนอาซานละเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาเล่นเนาะเพราะว่าเล่นไม่ทันละฟ้าก็ค่อนข้างที่จะมืดนะเพื่อนๆฟ้ามืดละในกล้องไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ vlog วันหนึ่งของเรานะหลังหลายโยอะคือจะเป็น vlog ที่มาปลดปล่อยหรือว่ามาเออมาเที่ยวบรรยากาศชมสถานที่แต่ละสถานที่ท่องเที่ยวของปัตตานีอะที่จริงอะมีมากกว่านี้แต่ผมพามาดูคร่าวๆว่าเฮ้ยปัตตานีอะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะมันมีสิ่งนี้มันมีบิ๊กซีมี เค เอฟ ซี มีเป็นคาเฟ่ก็มีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆหรือว่าจะมาชมบรรยากาศชิลๆอะไรแบบนี้ก็มาบางตะวา Adventure ก็ไปติดตามเพจเขาเองเนาะว่ารายละเอียดอะไรยังไงเรามารีวิวคร่าวๆแค่นี้นะ vlog ชิลๆของเรานะกับท่านปาเป็นไงบ้างวันนี้
เครียดเหมือนกันครับไม่มีตังค์
บอกความรู้สึกในวันนี้มันเป็นยังไงบ้างได้เที่ยวรู้สึกยังไง
ก็สนุกดีครับก็ได้เพลินๆผ่อนคลายความเครียดหลังจากงานมาหลายสัปดาห์ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าค่อยมาเล่นใหม่
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ใครชอบวิดีโอนี้ครับ vlog พาชมสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมใครที่ยังไม่ดูคลิปอะไรหรือว่าอยากให้คลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ บายให้เห็นวิวสวยๆเลย
วันที่ใจเราหมดแรงอยากจะแพ้ไป